สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาดูกันดีกว่าว่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีมันจะหาเหรียญได้ไหมเนี่ยทุกคนเป็นธนบัตรสีเขียวที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆก็ได้รับเยอะพอสมควรอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่จะทำการถอนจะต้องมีธนบัตรขั้นต่ำอยู่ที่400 บาทนะครับเพื่อจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะต้องมีให้ครบนะมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหลักๆแล้วจะมี1ช่องทางเท่านั้นนะทุกคนย้ำมีแค่1ช่องทางเท่านั้นที่จะสามารถหาคะแนนออกมาได้นะครับมาดูที่ตรงนี้นะมาดูที่ตรงนี้ของเรากันดีกว่าที่เป็นรูปถ้วยรางวัลกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ ตัวอื่นนะจะเป็นสำหรับสายเชิญเพื่อนนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีมีช่องทางเดียวเท่านั้นนะจะเป็นตรงนี้นะครับสังเกตดูผ่านระดับนะทุกคนผ่านระดับ20 ขึ้นไปนะก็จะได้รับอยู่ที่20 บาทนั่นเองตรงนี้เป็น20 บาทก็คืออัตรา1ต่อ1บาทนะทุกคนโอ้โหถือว่าได้เยอะพอสมควรอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าลองทำภารกิจให้ผ่านด่านที่20ลองดูนะว่าเราจะสามารถทำได้ไหมแล้วก็จะได้รับคะแนนมาได้ไหมนะกดคลิกกระโดดไปกระโดดไปอีกครั้งได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> ล้มเหลวแล้วนะ ได้อีกไหมได้อยู่ได้อยู่กระโดด นี่กระโดดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมกระโดดไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านด่านได้หรือเปล่านะ ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะได้อยู่หรอกนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย มาบ กระโดด ได้อยู่นะครับได้อยู่นะกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะผ่านด่านไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ผ่านด่านเล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะเราจะผ่านด่านให้ เพื่อนๆเห็นได้ไหมเนี่ยฝีมือของผมอะไรจะกากขนาดนี้เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย รอบสุดท้ายชนะไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นทำการกดคลิกรับได้เลยถ้าเพื่อนๆทำการรับจะต้องทำการดูวิดีโอทุกครั้งที่ทำการเล่นนะทุกคนจะต้องทำการดูวิดีโอทุกครั้งนั่นเองนะก็จะมีแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะไม่ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะทุกคนทำการกดคลิกกาออกนะกดคลิกกาออกก็จะได้รับนะทุกคนสำหรับเลเวล 20 มาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมารับกันดีกว่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีมีทางเดียวเท่านั้นนะทุกคนมีทางเดียวเท่านั้นนะก็จะมีให้เพื่อนๆรับอยู่ตรงนี้นะครับมีให้เพื่อนๆทำการรับอยู่ตรงนี้นั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะก็ต้องมารับอยู่ตรงนี้ทำการกดคลิกรับได้เลยนี่ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่20 บาททำการกดรับต่อไปภารกิจต่อไปนะทุกคน20 บาทจะ ต้องทำการสะสมให้ครบ 50 ด่านนะฮะถึงจะสามารถรับได้นั่นเองนะสังเกตดูตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ที่205 บาทเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเป็นธนบัตรสีเขียวนะตัวอื่นนะทุกคนถ้าใครเป็น VIP ตรงนี้นี่เล่นค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ VIP นี่เล่นยากมากๆนะทุกคนสะสมนานพอสมควรอยู่นี่ตรงนี้นะครับก็นานมากๆอ่ะการแข่งขันคะแนนตรงนี้ถ้าไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะก็เล่นไม่ได้นะทุกคนเล่นไม่ได้นะ ตัวอื่นมีอีกไหมถ้าใครเป็นสายฟรีไม่มีนะทุกคนไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วแล้วก็ VIP ตรงนี้โคตรยากเลยทุกคนยากมากๆเลยนะถ้าใครผ่านด่านได้นะทุกคนก็ถือว่าได้รับ ธนบัตรสีเขียวได้เหมือนกันนะถ้าใครเป็นสายฟรีในส่วนของ VIP นั่นเองนะครับจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่เป็นสายฟรีทำการเล่นเกมนี้อยากรับธนบัตรสีเขียวมีช่องทางเดียวเท่านั้นที่เพื่อนๆจะสามารถถอนออกมาได้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีถ้าพิจารณาดูแล้วมันมองว่าไม่คุ้มเลยทุกคนเพื่อนๆเลิกเล่นได้เลยหรือจะเล่นแค่ธนบัตรสีทองก็ได้นะทุกคนที่เป็นเหรียญทองก็สามารถทำได้เช่นกันนะทุกคนณปัจจุบันยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันสำหรับใครที่อยากเล่นเกม CrazyBird ในสายฟรีในธนบัตรสีเขียวนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ